เมื่อุ้งค่ะพีดีโอรประเทศน,นรายต้องดักนการในวันที่6หรือวนที่7ปีคริสสองเฮงสาวสาม่ะเม่อได้ทุกวีดีโอเค่ะมีหลายข่าววันดังเดียวค่ะเตร๋ยมมาอุปกลองจูมีกองโคเขียวเข่ามาโดยขอความอันรายยินหลายหลายวันป่วนมาในว่ารุกได้ คอยเป็นอะไรเป็นความของพิธาว่าที่นายกรัฐมนตรีว่าที่ให้เขาปองใจว่าดาเดขาเข้าเข่เข่งิไดเปลน่ยนดบองสิงเมื่อเลี้ยวไปได้เป็นกะเวกาะดีได้เป็นีนทําได้เปนลนหนะ้าสิบสามเดือนน่ะเข้าคาก็ได้อูก,กัน โหวตในรถต่อสภาตีมีมานายกรัฐมนตรีตีบินก็เลยตีบินเพิร์จือได้ปีนาค่ะก่อนตีไรหันคุยกับพวกมาด้วยปีนอาให้เขาคายไรกันได้ตีบินพิดทาเมืองไทยอาวาัยบินเตียนฟองฟองเตียนปีนกต่งางไา้ ดังหมดมีดีหาปากโกหาปากโกนใ่น้อขามาโดยเพื่อไทย,ยก็ก้าวไกลโหมกันโหมปาพักกันเล็กๆองนั้นก็ปาติการเมืองมีอยู่เปียกจุ้งับเดียวโหมกันล้อกันไล่อยู่สามปะสามปะไป วงว่าไรคึงป้วนหรือมานักไหมปอน,นัปีหาปากก็เวกาวันมือนอเพื่อทอดซอว์อวอซววม,มีแทงสองปากห้าสิบปอมาห่มกันดดงอสอมันเองมีอยู่ดีเจ็ดปากห้าสิบก็ในในในลายเลือกลงมองจึงนั่นก็สุขสัตย์เย่าก็จะสิงนักไหมเจีดปากไป ก่อหน้พี่น้องทั้งหลายพอดีปี้พอดีซุมอันนั้นแหละหล่องของเจ้าของแผ่นดินเมื่อเราพีน่น้องไทยอันใดการหันันใจออกมาหลักกว่าเหมือนหนึ่งคอสองกำคึกเขี่ยงไหลุกได้ถอยเป็นรอเรือสลอกุกอไก่อําใจลุกขึ้นนั่น่ะตอลุกขึ้น,น,นได้เนี่ยจะเป็นลอลิงสะอกุกอไก่ รุกได้ถอยเป็นบอกว่าต่อสู้ลูกขึ้นขิงตด้ห้าแต่หน้าการลงห้ายืงงานลงอ่านเท่าทางแคนไนนหนนะฮะแต่ลนเฮสาหา้าบอกใน่อสู้กว่านั้นรุกได้ถอยเป็นเมื่อลูกขึ้นลูกขึ้นต่อสู้แบบใครว่าอย่ากอมือถอยกอย่อถอยเป็นอีกุว้ยมือสู่แก็ไหลอีกเ้ย ปุงเตียวซึ่งที่ละเมืองดังอ,อาชีของเสียวขึ้นจินไ้ก็ไม่เข้าคามาเตียง,งเนินนั่าลูกเตี้ยวเนี่จาเบียงดินแอ่ว่าชายแดนดังเมืองไทยไตยขอดทิง้งมาดั้งหมูจ่จีน้ำคำเนี่จเกเมืองขี่ดัง้งหนือสุดปีนอนังไหลอันไหนเข้าคาก็่ห้องว่าลูกได้ถอยเป็นเมื่อกว่านี่กว่าไรสูงที่สุด เมื่อยิบกองกางสิึ้นเมื่อเกียดขี้หกันพ้นมือก็มีมาอันนห้บอกว่ายาจุงมยิบกองกา man, งอันเป็นตะปีมัาทึ่นั้นปั๊ยยืดจอต่าจๆต,ต่างก่อนนำ้ำเพียงการไล่ตึกไล่สึกของของเสียวขึ้นถึ่นใดที่เรียกว่า,ากว่าไล่ไกลไปไล่ยาวเขานั่นปีหนกออุปนิเหียง เดี่ยวหูมึงต่อหางมึงหางมึงต่อห,มหมออูมึงเข่าขาก็นั่นแหละปว่าเงาเลายมันเลียกลายมาเมื่อนังเมืองขี่เป็นคอมมิวนิสต์ในเอเชียเมื่อนังมันมีหนังลายซิมัน,มาน,าน,มมนนะคอมมิวนิสต์สองก้อนนะี่เฮดก้อนกว่าเลมิอันนาะเดซพหลายออันยิบกองกลางเซก้าขายอยู่หลายหลายเซพิวมวยป้อดถูกคนมึง เขาก็มาเอาจุ้มยิบกองกลางไอ้มึงได้ในเฮ็ดเครื่องมือขี่เฮ็ดเครื่องมือของมีอองมนอ,องหลักโลหังเงินห้ากองกลางห้าเจอได้เนี่ยเปิ้ลก็มากกว่าก้อนนั้นนหละเอาเขาใช่ไหมยหลายจุ้มอันกูก็ห้องอาะเจียจุ้มนั่นเจี๊ยลำโปะลำติดลำยืดเฮ็ดขี่ก็เลยฮวันลู่มืองห้ามเฮ็ดขี่ก็เลยฮวอาสีแอดเอดของสีเอาขึ้นจินใต้เลยถอย้วเลยถอน เพียงการขี่มากและป้องสู้เขามีจริงนั้นกูก็เดรุกได้ถอยเป็นเมื่อเฮาต่อสูเมื่อเฮามุงดาเสดสู่สู่เป,ป้าหมายยังอ้างขวดทิ้งบ่ไรเมื่อว่าขี่มาานั่นโมกันเสดเพียงการโมกันเสดแต่อิย่ย อาสีกองเสียวึ้นได้ไ้บอบุงให้บอห,หงหอันนั้นก็ถอยลังขึ้นเจอใ้อาสีเขาก็ไม่ใช่ว่าเขาได้ถ้อยอะไรอันยืดก็มีอันถอนก็มีเนะี่ยลงมากำลอยๆเมื่อหนังเจ,จ้าจัคือห้าเจ้าสิใจจังเขาห้าอันเป็นผู้กรับจุ่มปลดของหรือได้อาไม่ใ่ว่าเขาสุมอดถ้อย สมงยอดอยู่ลงรอยหลู่ซ้อนกันอยู่ยื้อหังเขาจะม้วนดิ่งเลยต่ดังนี้กูว่าเป็นเก็ม,มาลัะเกมเขียวเก็งปองจัวเนยะป้อมถอยองไรอ่ะเขาจะหู้มืนจะว่างห,หูกุยกะซึกอันมาได้ตาานาอกเกียรขีหีกังเขียนดินมาเมืองซึกตาติกซึกตายเหมือนทั้งยอด่าเป็นหูของเขียนดินเขาว่ายืมมาติกมา เรื่องสุดมากเลยคือค่ะรูปได้ถอยเป็นอวันด้างดีดถอยมาถึงดางไรคาแนะ่ปีน้องเขา,าสองูัว่าว่าดับปองจู่อันเป็นตะเปเข็อันเป็นลูกน้องมีตรองหลายเขาซะไน่ตายว่ามกาันดีมีลองลูกลองซุมดัดหลาเอ่อในบนห้องว่ามือมือก็มือใดอ่ะไีกับมือถอยก็ถอยเป็นเหมือนกันเอ่อก็นั่นแรกเข้าค่าคันจริงเหละ อีดี่ไล่การจังไรมาเตียงนึ่งนี่ว่ารูปได้ถอยเป็นก็พ่อเป็นปิญญาซึกปิญญาการมืงอันนั้นว่ากันในมือเข้าคาได้จุมวันให้ปุ่งเปียบว่าสูมีน้ำกัดปิญญาซึกอาสีของเสียวพี่ตัวได้ก็หลูหาลายเกลิเกมการติดเจอได้เมวลาเจ้าจจพงหานเขาลับว่าล็อกเกเอร์เปดได้เป็นสองเออ อันสูญยาอันติกสูอยู่มึงเก่งปวัดหนือที่นั่นไปเตียงไม่สี่เคียวซีไลเกมันเกจังอย่างไละองเสียวคิดึงได้เขาอ่ำรูได้ตกซุ้มอ่ำรูได้ลูกเวยลูอได้หัวต่พองจุกว่ารังปะพึ่งป้างสอดขึ้นมาญาจินขันตายดังนั้นไปทั้งหลายอันได้็นห้องไลเกมักไลเกกิมกันในด้านการเมึงรุกได้ถอยเป็นปีนอกอุปัญยาทังหลาย อนนรเขาใจการมาอน,นี้ก็หันมาก็ไม่ได้ปิญญาการตึกปิญญาการซึกปิญญาไล่เพียงการโคเขียวแก่คนี้โคลายกัดโคอย่างกว้ยนะเฮ่เฮาเห็นเหมือนเมือง,งไทยเมืองไทยด้ที่นี้ล่ะปฏิการเมืองนี่กะว,ว่าเมื่อเมื่อว่ากูรอดหรืู้ดีกะว่าปฏิมาผิดหมายมีอย่างน่อ่ะ ก็ว่าปฏิกิอบิดนั่นน่ะจุ่มกลจุ่มมา็นกองบังกันอยู่กุ้ยกุ้ยกาสองบนต้กินบนเมืองบนห้าเปิ้ลอ่ำป้กินคนเมืองเปหนเปิ้ลอ่ำกว่าป้อกว่าชู้กว่าแยมคนเมืองเบนเออนั่นเป็นห่อปฏิกรเมึงเยาะก่อลายเลียนกิมลายเก๋กิมลายต่อสูบโรกได้ถอยเป็นเมืองเปิ้นเป็นยังไปีนอันอะไรกุ้ยกาเมืองเข้าค้าแน่ ว้ามักซอดถ้าพอตายหา้าปอซุมห้าก็แค่บ้านไรกูว่า,ขา,วา,วาเขาจะนันยานจอยอาเซียเขาจะนันยามีลูกล่างกับเฮสิโคไลายหนูก,กับมัดจอกยับปอมีคุณป้าป่อมาเหยี่มใชนัน่นห้องใครว่ากันใครนี่กัน,น,ใน,ในกุน้กับเป้กินนางยิงเป้กินคนมึงจะได้เป็นของอ,า,อายภูมิมันมีเรื่องอะไร ปุงแจมมันมีกวนใจก็เลยก้นหนึ่งเปีกกินหน้ายิ่งมันห้องไอทูมีเนี่ยกว่าป่อห้าป่าทูห้าเฮี้ยนบีมลักหา้าป่อเป็นถึงหุกหมูจุ้มเยอะก็สั่งไปเอาจีเสียงว่าดับซิกแม่หนดับซิกไห่สั่งผมมัดพียิ่งไอป่อมียิ่งแอ้เจ้าไน,นาซสียไอทูมีเที่ยงรูก้กนะ่อนนอะพี่เดทำได้เออในมาเทียบเรื่องหน้งงกันว่ารูปได้ถอยเป็นเมื่อนัง โคเขียวมีน้คัดเซี่ยหือเจ้าเซี่ยหือเขียนเซี่ยหื้อในเกมการมึงในดอกเรียนการซึกเฮียโตอาสีเนี่ยซึกต่อซึกหนึ่งกันมังเลยพ่อโคเขียวมีน้ำกัดกอมังมังมังให้อาสีเขาก็เลยควดถึงมาหน่อยสองง้างเนี่ยเสียไม่นึงลาแล้วล่ะอ่าอะไรบ่นหัวซื้อต่อซึกเกะกันมังกันอย่าวิกว่าฮะป่อหามัดคนมือ sức lực sức tích tấn đấy, à gì à, còn gì đây, khâu kê kem gì hí, phiên cá lai tích khâu gì hí, dòng khâu sức năm ha, áo pinh nhám măng mấy ha, ờ mày đã khâu cả hẳn cả, khô kiểu tai đàn đã tai khô lai trứng hí bây giờ, pinh nhám hơi pinh nhám măng để hâm gần đây làng cả, ờ ừ, anh này ạ, à, quên không lai cá sức pinh Nhà sức pinh nhám bái tức. ลอกเรียนการพึกการตึกรูสิ่งกูลองซืได้เปินเน,นการดีอําเป้โมอพกะเอามาลิงเขนวันในหน้าให้่ากัของกเป็นจองบ่ลุวันบทํามมึงบอกว่เลืเอเสจุมไออํมีมาออกไปวันในตางการเมืองแลจุมไอภูมเนี่ยเาได้ว่าม อันนั้นไม่ว่าคู่เขียว่ะกุ่กับจุ้มเลยเป็นกัเอว,ว่ามันกา,ารันกุยปีนเมันหลุเก๋กันอนะ่ะอาสีเขาเลยเขา,า,า,าก็พึ่งมาหมักซอดปึ่งบางจ้าไว้ไลอันคู่เขียวหลุเกนั่นหลกว่าซื้อเมืองอเมริกันถ้ามืองเขียมหูสัวสุขเขี้เดาก็เล็วก็ไร อ่อนด้านอีกล้าสิดกว่าซ้ำตั้งก็หาหมากข้างมากหาเครื่องมันหันดีแล้วตัวกูดีนั้นเก็บดีนั่นเห็นนั่นกว่าอันไหนบน่อเกี่ยวกัการสืบอิดกการซิกติดกันเกยกันปีนยาไปบนหม้อโอ้เผื่อมันจะว่าสิงกองเตียบจำบ้านอะไรก็เมื่อไพ่ไม่วันนั่นน่ะขิงการขี้เหงายาจุดเพี้ยนหน่ายยาข้อนน่ะเอ้ะ ก็หาป่อหาทุกน้วเมื่อนั่งมาเกาะหูมีกูเท่ากวนกูนว,นกวันให้กูเวียดหมู่บ้านได้เวีดีๆพเพิ่งเดียเด่ยวเลยออกล่าน้องเลยไลย่ใจมันใจรึเปล่อัมเป้ยโมอ่อกาอกไหม,ม,มเมื่อก่อนตังจอมซปาอผ้าพายางลักเมื่อมันมาอีวันให้กุ้ยกะยามเดียวเนี่ยอัมเปี้ยโมใช่เลยเวียดคนบ้านคนเมืองโปะคนบ้านคนเมืงอมนนมง ตายก็มีหายก็มีอย่างใครก็มีสมิญจุ้มเลยนะเอออันนี้ฮะนะกว่ากว่ามาม,ามันตื่หากำเสีออยวกาปัญญามเดี๋ยวโคเขียวลีหาไห้โคเขียวที่ดราชื่อจาราคนเมืองหูโคเขียวเป็นคนห้องเปื่อเสียย่าเมืองดูห่าสังขาเจ้าคือเมืองสลอยหันกลับนั้นจะได้เห็นเจอกันนี่กันเพื่อจะหันกันห้องแถมันหลองติดเปึ่งเต้น ในสเตจจริงไดง้ปิญยาเพื่อปีนยาบ้านหลุดมังการเดอร์เกล้าดึกหลูกเก,าล,ากลีก่ยเกีเก่ยมการซื้อกัน,กกน,นจำเจ้ากว่ามัดกว่าป่อกว่าทุกกวนมือเขาขาดปีหน่ออะไรรุกได้ถอยเป็นอาสีของเชียขึ้นได้เขาเคียดไหะไอ้ามเขาได้หมดจัดมือเขามีล็อกเกตมือเขามีเป็ดเป็ดสอง เมื่อเขามีรถมีกาสเสร็จโตต่างเหมือนอาชูยาเหมือนจุมปองสู่เขาเลี้ยงเขาวิ่งออกวิ่งเขาก็หาไลาเเาา่เกณฑ์ในอนหอดแก้หมักแก้เกมปีนอาอะไรูปได้ถอยเป็นต่นอไปเปไปยิงคนเมืองไหนได้อ่าอันไดนลูกหลานสวยยาหว่าเฮ็ดสึดโคเขียวอ่ะยำเลี้ยงเขาโคเขียวอ่ะป่าพวว่อปาแฮมตองมีสองฮันเออจุ้มยบ้มองกลางใต้เนี่ยมันปืนกันผ้าเรยลิน จุ่มหนึ่งสาวหมวากรนเมืองเบลีนดีจังจุ่มหนึ่งสาวหมวากรนเมืองเบลี่ยนต่างน,างนั่งไงมันน,น่าเบืดอเรื่องอะไรเผลอสมามันใจเลยมันเปลีป่ยนสุดที่หันอยู่ข้องต่างหองมันอะไรก็ตกเตี้ยนนึงนี่กันล็อกเกตล็อกเลียนเจิงการเมืองค่ะปลายติดปลายซื้อา,าจ่างยายันเจอในค่รูปได้ถอยเป็นเอามาใจในเมืองใดก็ยังไรอันอ่าสีเขายำขอดถึงปอดเนือเสดผลหลังขึ้นมา วจานป้องจู่เขาไรคุบไรการไรตายดันอะไรอันเขาเฮตุตะเปี้ขี่มาเรื่องนี้รูปได้ถอยเป็นนมหูขอทิดนั่นอ่วันนั้นเดียวก็เลยก่าด้วยลุงคำลุงอีปีน้ว่าจะจอยชเชลยปุ่นพีษมันรายการเสียไป ลุงคำอยู่แล้วลุงยีเพอเอาไปยืมไปเอลูกหลานนางนี่นจือคือปีน้องของลุงยีปีน้องหูงนห้ำตาเอาไว้ปอขามาด้วยดังเข่าไต้ฟีดอมไต้ลดเลี้ยวเนี่ยเขาก็เลยเข่าเตียดโตเลยเตียบเั้งดีเหมือนกันวันมือนน่อใรเขาโพสต์ต่างเนี่กุยกา เที่ยงหลายหลายข่าวอมีมุกมีหมูมหม่มีจูมที่นั่นไปหันเปียงโพสลุงคำพิษอีสังลุงยีกว่าเป็นผู้เขียนดอกจุ้มันให้ลายแหละ้อเขียวลานว่าเข้าค่ายยืดเปียกสิงกองก็เตียดเที่ยวให้ลุงล่างนาาไม่เด็ก้นวานมาเอาขาดตัวไ ลื่นสุดม้ตีมาโคเขียวสมบันหันสมปันทบสมบันพวกสมบัญยาเมื่อเหลียวกลัวนวันนะไม่จะสุขสกุเหีอันไปหลอดก่อดอันพอดถึงเมืองไทยก่อนหลุงกลางลุงเหงก่อนอนรับไม่เจอร่ำลุกวันยาอก่อนเป็นจือคือหลุกรางนางมีเขาชื่นนั่น เป็นสิงห้องสิงให้ลุงยีอยู่แล้วลุงคําอยู่แล้วตีในอันคูเขียวยอกกว่าตีเมื่อวันที่สองถึงทนเจ็ดเมื่อไหร่ถึงว่าวันที่หกนะปีดานั่งละัะนําปอกฝังจ้งองหรือห้แสงเวงนได้ครับอยู่ดีแล้วมีดีแล้วอะไรจูมาไทายหลี่ออกมาลาที่นี่เจ้าคุงหาดเฮ่าขาเจ้าคุงหัก อັนเป็นผู้ขานปากก็ที่สองอันเป็นผู้ขานปากก็ที่หนึ่งเจ้าสึกสู้เฮา,าอยู่ดีแล้วเปยเฮาลุยลง,ลลงย,ย,ยีหาย,ยจ้อยหานั้นก็สมาต่อเสเปลี่ลยนมาล น้ำปตงเอาเอา่ามือผน้าไม่ก็ได้ถึงเก้งตอวเนี่ยถึงล่างคือได้ตาสบติงผังโคง้งยาวเจ้าหื้วกอมาลาดอีกหนึ่งผังหลีท้เผาเวลาห้ายังกับเราเย่เวนี่เอาลองน้ำเ้ามันผู้ลองั้างเหตุการ์ปีกสบายเฮ็ดกว่า quê nam bắn quân mừng phu lòng tăng yên chói chân em đi hết cho khẩu Phụ yên quân lòng khô kiểu bao quân mà hậu bình quân mừng liều đề cướp mát ở phiền ninh mê mừng tay hai trái nữ mừng tay yon kín khảo sản quân mừng tay lê yam lúc nơi xin đồng tay ở mai yu bọn yà bế hiếp อ่ำผู้อ่าพันอ่ำผู้หนังตาดัานอ่าพันหนังตาหมดไปจังลาบนีสูอ่ะไหเมื่อเลี้ยวไนีลองนำหา้าผังหาาเผา,าหา้านั้นก็ลุกนอกห้าจีกินมดก่ะกับเราเออดีเนะี่ยใจปืนใจเฮาใจเข้าใจ,าจปืนปอกใครหู้ใจปืนถามใจเฮาปุ่งแกกมันว่า หลานสาวของลุงคือได้เจ้าคือได้หลานสาวของลุงขุนเสียงเจ้าขุนเสียงแยาเ,เอาไปย่างไผ่เอาไปล้งน้ามาเอาไปจีกินห้กับยือเรียนห้ของเจ้าในมีดลงโต้ส่ามาหน้าขึ้นมาเออใ,ใจเนใจเข้าเป็นจริงนะผู้ใหญ่คูหนวงเข้าขัดจอยหลัดปันอินอยวยลองอยุ่ยนนั้มเลยนักถี เลยลองอยูย่ยามาสูเจ้าขาก็ตียามลูกเนื้อสิดงได้เสดเปล่นกุนมาจังไดยิบกองกลางเสดปิ้่นเจ้าปิ้่นคุณอ่าจจลองอยากอีช้างลุงยีอยู่ดีหลังลุงคำหน่ะตายฮะไปตายฮะลุงยีตายอันนี่ไปตายนี่พังอะฮะเผาฮะปล่อยรองน้ำเยาะฮะการานไม่เนี่ยไ อยากสัง่งละแต่รัดกว้างปีด่านะเลเออในพยานฝากถึงผู้ใหญ่คนหลวงวันให้ปฏิมือสูงเี็ดตาใต้ห้ำเหผู้ใหญยคนเมืองใน่ากินขันมันเช่อได้การนั่นเองปันเขาเจ้านำนำมีหนึ่งบาทสเจา้าข้าดีปล่อยให้ลุงคำลุงยีนะั่นเย็ยนสีๆไว้จริงไหนให้ลายลว นล้วในตรงตั้ฟ FC ผูบันแียงเอาไว้เมอู์สุข